โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ขอนำเสนอ นวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การบริหารจัดการกระบวนทัศน์ ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดย TWK นายคิดดีชีวีมีสุข ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร มุ่งสร้างคุณภาพผู้เรียน ตามมาตรฐานการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สังคมอนาคตอย่างยั่งยืน บริหารโดย นายสัจภาส สำราญสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร นายสุทธิเกียรตินกพรหม รองผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในโรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ส่วนใหญ่เป็นการเรียนการสอนที่ครูผู้สอนเป็นผู้ควบคุมเนื้อหาจัดกิจกรรม มีวิธีการสอนที่เน้นการบรรยาย ทำให้ผู้เรียนมีการจดจำสั้น ขาดทักษะกระบวนการเรียนรู้ต่างๆ ขาดการกระตือรือร้นในการเรียนรู้ จนสร้างความเบื่อหน่ายให้กับผู้เรียน นโยบายกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ มีการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพครูให้เป็นครูมืออาชีพ ที่จัดการเรียนรู้ในลักษณะเชิงรุก Active Learning ดังนั้น โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคารจึงเล็งเห็นความสำคัญที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การมีส่วนร่วมของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการคิด วิเคราะห์ และลงมือปฏิบัติ เพื่อการเรียนรู้เพื่อสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคารจึงพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการกระบวนทัศน์ ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดย TWK นายคิดดีชีวีมีสุข วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบการบริหารจัดการกระบวนทัศน์ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ในการจัดการเรียนรู้ จนส่งผลให้นักเรียนมีศักยภาพด้านการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสู่ความเป็นเลิศและนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาและครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมกันทบทวนผลการดำเนินงานของโรงเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีการพัฒนาหลักสูตรของโรงเรียน หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ รูปแบบการจัดการเรียนรู้ และความต้องการของผู้เรียน ร่วมกันสังเคราะห์วิธีการ เพื่อกำหนดแนวทางจนเกิดเป็นนวัตกรรม การบริหารกระบวนทัศน์ด้านการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดย TWK นายคิดดีชีวีมีสุข ดังนี้ โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคารมีการพัฒนาการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และ 1 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยมีจุดเน้นดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เกิดทักษะการคิดคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เกิดทักษะการอ่านออกเขียนได้ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เกิดทักษะการสื่อสาร กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม การมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมอันพึงประสงค์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เกิดทักษะทางด้านศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา เกิดทักษะทางด้านการเล่นกีฬา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เกิดทักษะอาชีพ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เกิดการเรียนรู้ตามความสนใจของผู้เรียน การเรียนอย่างมีความสุข และทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ตาม คิด คือ K Knowledge การสร้างองค์ความรู้ให้กับผู้เรียน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community PLC และการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study LS I Integration การบูรณาการ การจัดการเรียนรู้โดยการนำสาระที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน นำมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ ในลักษณะที่เป็นองค์รวม และสามารถนำความรู้ความเข้าใจไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน D Development การปรับปรุงการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย เช่น การวิเคราะห์ สังเคราะห์ การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพิ่มบทบาทในการกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรมต่างๆ เหมาะสมในการจัดการเรียนรู้ จากการดำเนินการของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ต่างๆ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันสะท้อนผล วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้น และหาแนวทางแก้ไข เพื่อให้เกิดการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลที่ดีต่อผู้เรียน ผลการดำเนินงาน นักเรียนสร้างองค์ความรู้และจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ เรียนรู้ความรับผิดชอบร่วมกัน การมีวินัยในการทำงาน และการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ มีศักยภาพด้านการคิด การแก้ปัญหา เพื่อพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ และนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ผู้บริหารมีรูปแบบการบริหารกระบวนทัศน์ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดย TWK นายคิดดีชีวีมีสุข โดยครูมีการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมศักยภาพการเป็นครูสู่มืออาชีพ ชุมชนให้ความร่วมมือกับโรงเรียนในการจัดกิจกรรมและพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยความสำเร็จ การบริหารการจัดการกระบวนทัศน์ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดย TWK นายคิดดีชีวีมีสุข ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ทั้งได้รับงบประมาณจากภายในและภายนอกสถานศึกษา ได้รับการนิเทศติดตามการดำเนินงานของสถานศึกษาในสังกัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา บทเรียนที่ได้รับ จากการบริหารจัดการกระบวนทัศน์ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดย TWK นายคิดดีชีวีมีสุข ผลที่เกิดกับนักเรียนโดยตรง คือ นักเรียนสร้างองค์ความรู้และจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีส่วนร่วมในการเรียนการสอนทั้งในด้านการสร้างองค์ความรู้ การสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ข้อควรพัฒนา ควรส่งเสริมสนับสนุนครูในกระบวนทัศน์ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning อย่างต่อเนื่อง และควรจัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครูในแต่ละกลุ่ม PLC เพื่อให้เกิดการปรับปรุงพัฒนาแก้ไข ให้มีประสิทธิภาพด้านการจัดการเรียนรู้ให้สูงขึ้น รางวัลที่ได้รับ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รางวัลระดับเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันคิดเลขเร็ว ม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทองแดง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันเวทคณิต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขัน AMAT ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขัน AMAT ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในรายการคิดเลขเร็ว AMAT และซูโดกุบุรีรัมย์ ครั้งที่ 8 ประจำปีการศึกษา 2566 ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันวรรณกรรมพิจารณ์ ม.4 ถึงม.6 รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม ม.1 ถึงม.3 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันสร้างโมชั่นอินโฟกราฟิก ม.4 ถึงม.6 รางวัลระดับเหรียญเงิน การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ม.4 ถึงม.6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ม.4 ถึงม.6 รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมประกวดเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษประกอบภาพ Pictorial Writing ม.4 ถึงม.6 รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการเล่านิทาน Storytelling ม.4 ถึงม.6 กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ การแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้น ม.1 ถึงม.3 นักเรียนเข้าร่วมนำเสนอผลิตภัณฑ์น้ำพริกทุ่งมน การคัดเลือกนักธุรกิจน้อยในรายการ Win Win War Thailand OTOP Junior Season 2 ออกอากาศเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2516 เวลา 16:30 น.ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมืองอีสานเดี่ยวโปงลาง ม.4 ถึงม.6 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมืองอีสานเดี่ยวโปงลาง ม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ม.4 ถึงม.6 ได้รับรางวัลชมเชยและรางวัลขวัญใจมหาชน การประกวดกลองยาวชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี 2516 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดเพลงคุณธรรม ม.1 ถึงม.3 กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ คีตะมวยไทย ม.1 ถึงม.6 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดหนังสือเล่มเล็ก ม.4 ถึงม.6 จากการบริหารจัดการกระบวนทัศน์ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดย TWK นายคิดดีชีวีมีสุข ส่งผลให้นักเรียนสร้างองค์ความรู้ และจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง เกิดทักษะทางวิชาการและทักษะชีวิต มีส่วนร่วมในการเรียนการสอนทั้งในด้านการสร้างองค์ความรู้ การสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน เรียนรู้ตามความสนใจ และเรียนรู้อย่างมีความสุข สู่การศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต